พี่มาดักพบแก ก็เพื่อพูดเรื่องนี้กับแกนั่นแหละ ไอ้น้องชาย
เรื่องฝากเข้าทำงานกับเสี่ยนั่นหรือครับ
ผมหัวใจเต้นแรง ดีใจว่าจะได้งานเงินเดือนแพงๆทำ ไม่ใช่ดีใจว่าจะได้ไปฆ่าใครหรอก ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานสกปรก อย่าเข้าใจผิดน้อง เราเคยเรียนหนังสือโรงเรียนเดียวกัน แกเป็นเพื่อนกับน้องชายของฉัน ก็เท่ากับเป็นน้องคนหนึ่งของฉันเช่นกัน ฉันรู้มานานแล้วว่า แกเห็นฉันเป็นพระเอกประจำชีวิตของแก ใฝ่ฝันที่จะผลักดันตนเองขึ้นมาเป็นคนดังในวงการนักเลงเหมือนฉัน แต่แกมองเห็นเฉพาะซีกสว่างซีกเดียว ยังมีซีกมืดที่แกไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น
หมายความว่ายังไงกันครับพี่
ซีกมืดก็หมายความว่า ชีวิตนักเลงเหมือนเดินข้ามเหวไปบนเส้นด้าย